ค่ะก็ ถือว่าแบบนานนานมากเหมือนกันเพราะว่าเขาแบบแข็งแรงมากๆค่ะ ใช่ ค่ะก็ยอมรับว่าเหมือนแบบ เหมือนค่อนข้างเกร็งแล้วก็ควบคุมตัวเองได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีอาการเสียง่ายค่อนข้างเยอะอะค่ะแต่ก็พยายามที่จะแบบ ประคองเพื่อให้แบบว่าทุกๆแต้มมันแบบเราก็อย่างน้อยคืออยากให้มันไม่เสียเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามที่จะแบบ ให้อยู่ในเกมมากที่สุดแล้วค่ะคือไซน่าเขาแบบว่าขึ้นชื่อในเรื่องของความแข็งแรงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะก็เหมือนในลูกแบบกระชากแล้วก็เขาเรียกว่าความตื้อความอดทนของเขาอะค่ะก็เหมือนแบบเน้นประมาณว่าแบบเขาพาเราวิ่งเราก็พาเขาวิ่งค่ะก็เหมือน มีแต่ใจ <laughs> ก็คือแบบตีมาแล้วก็แบบเขาไม่เสียเราก็ต้องไม่เสียให้ได้ค่ะ คือก็น่าจะมีความเร็วมากกว่าเขาอะค่ะ ก็คืออยากจะใช้ความเร็วในการแบบ เหมือนแจกเขาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ คือถ้าให้คะแนนความตั้งใจก็คือเกินร้อยค่ะ แต่ว่า <laughs> แบบอาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พยายามปรับปรุงกันต่อไปค่ะอ๋อจริงเหรอคะ คือขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากจริงๆ คือหนูก็พยายามแบบไม่ทิ้งทุกลูกอะค่ะ ก็ คือ มันเล่นอีกตั้ง 21 แต้มอะคือเหมือน เขาเอาเราไปได้ก่อนเราก็สามารถเอาเขาได้คืนเหมือนกันนะคะก็คือเหมือนใจเย็นรอได้รอแบบรอช่วงเวลาของเราได้อะไรเงี้ยค่ะ แมตช์หน้าเจอกับผู้เล่นจากเดนมาร์กค่ะก็ คือเขาก็ค่อนข้างแบบว่าคล่องแคล่วปราดเปรียวนะคะคือเราก็อาจจะใช้ ถ้าณตอนนี้ก็คงอาจจะใช้แบบว่าพวกแบบการเปลี่ยนจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อตัดจังหวะความเร็วของเขาค่ะค่ะก็ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ให้กำลังใจที่เชียร์กันอยู่หน้าจอนะคะวันนี้ก็ผ่านไปได้อีกหนึ่งวันค่ะยังไงวันต่อไปก็ขอกำลังใจเชียร์อีกนะคะคิมก็จะพยายามสู้สุดชีวิตเหมือนกันค่ะ ค่ะก็ ช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะจนแบบว่าถึงเกือบวันที่ 31อะค่ะก็จะมีการแข่งขันรายการใหญ่ที่สุดของโลกทั้ง3รายการเลยค่ะยังไงก็มาสร้างประวัติศาสตร์ไปด้วยกันนะคะ